สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับ วันอาทิตย์ 24 มีนาคมนะครับ มีฟุตบอล มากมายให้ทุกท่านเชียร์กันนะครับผมก็วันนี้จะเน้นไปที่ทีมชาติเหมือนเดิมนะ เพราะว่านี่อยู่ในช่วงเบรกทีมชาตินะครับผม อ่ะวันนี้นะครับไม่รอช้าละกันไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ผมหยิบมาจะเป็นเกม อุ่นเครื่องนะครับ ระหว่าง เอกวาดอร์เจออิตาลีนะครับ เกมนี้เตะกันไกลมากๆนะเตะที่นิวเจอร์ซีย์เลยนะครับ ไม่ใช่ในยุโรปไม่ใช่ในอเมริกาใต้เป็นสนามกลางนะครับ ผลงานของทั้งคู่ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับ โดยเฉพาะเอกวาดอร์นะครับ ก็ ไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดต่อกันนะครับ ตั้งแต่ในศึก ฟุตบอลโลกแล้วคัดเลือกนะครับ ผลงานดีมากๆนะครับ ส่วนอิตาลีนะครับ ก็ ค่อนข้างจะดูดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไปนับเกมที่แพ้อังกฤษไป 3-1 ก็ถือว่าภาพรวมถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ไม่แพ้ใครมาก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน แล้วก็ชนะมาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าอิตาลีอาจจะชื่อชั้นดีกว่าครับในเรื่องของการเป็นชาติยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับ แต่ว่าเอกวาดอร์ช่วงหลังก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับ สังเกตได้จากตั้งแต่ฟุตบอลโลกเลยนะครับ ในที่กาตาร์แล้วก็ ในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับแต่เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนามกลางด้วย ตั้งแต่ช่วงนี้ครับก็จะบอกว่ามีหน้าใหม่ๆมาค่อนข้างเยอะนะก็ดูแล้วน่าจะเป็นการลองทีมมากกว่านะครับเป็นการลองนักเตะใหม่ๆนะครับ ซึ่ง ถ้าดูจากเอกวาดอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่เหมือนกันนะครับวันนี้ผมคิดว่า อิตาลีอาจจะภาษีดีกว่าก็จริงแต่คิดว่าวันนี้อาจจะไม่ชนะนะครับผมคิดว่าโอกาสเสมอเปิดกว้าง ดังนั้นเมื่อแฮนดิแคปเขาให้อิตาลีเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ผมให้อยู่รองที่เอกวาดอร์ดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็ไปดูที่คู่รักคู่แค้นนะครับในศึกคอนคาเคฟอย่างเม็กซิโกและ อเมริกานะครับ อันนี้เป็นศึกฟุตบอล คอนคาเคฟเนชั่นลีกนะครับ ก็จะเตะกันในช่วงเช้านะครับ เวลา 8 โมงนะครับ ตอนนี้มาถึงรอบ เป็น เหมือนจะเป็นรอบชิงแล้วนะครับผมก็เตะกันที่ เท็กซัสนะครับเตะกันที่ก็ถือว่าเป็นดินแดนที่คุ้นเคยของทั้งสองทีมนะครับทั้งเม็กซิโกทั้งอเมริกานะครับ ผลงานที่ผ่านมาอาจจะเอาแน่นอนไม่ได้เท่าไหร่นะครับ มีแพ้บ้างชนะบ้าง ชื่อชั้นถือว่าอยู่ในเกรดที่สูสีกันนะครับ อยู่ที่ว่าวันนี้ใครพลาดเยอะกว่าและใครมีทีเด็ดที่ขายที่ดีกว่านะครับผมต้องบอกว่าเกมนี้โอกาสเสมอเปิดกว้างมากๆในช่วง 90 นาทีนะครับ ซึ่งแต่ว่าพักหลังจะบอกว่าอเมริกาค่อนข้างคมนะสถิติที่ผ่านมาการเจอกันนะครับเม็กซิโกชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เริ่มมีการเป็นถ่ายเลือดใหม่นะครับ พวกตัวเก่าๆเนี่ย แก่หมดแล้วนะครับ ก็ retire ไปหลายคนแล้วก็ ไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อน ผิดกับอเมริกาที่จะบอกว่า ชุดเนี้ยมีผู้เล่นดาวรุ่งหลายๆคนที่ผลงานดีแล้วก็เล่นในยุโรปด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้อเมริกาดูภาษีดีกว่านะครับราคาเนี่ยเปิดมาเขาให้ อเมริกาต่ออยู่นิดนึงเพราะว่าวันนี้ลุ้นได้นะครับแค่เชียร์ที่สหรัฐดีกว่านะครับผม สรุปนะครับ2คู่วันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ มี อเมริกาครับแล้วก็มีคู่หนึ่งจะเป็นเอกวาดอร์นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ